สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2555 นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นวันสบายๆนะคะ สบายๆบ่าย 2นะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันดีนะคะ ขณะนี้เราก็ได้นั่งอยู่ที่ห้องท่านอธิบดีกรมประมงท่านใหม่นะคะ ท่านดร.วิมล จันทรโรทัยนะคะ ซึ่งวันนี้ท่านอธิบดีก็น่ารักนะคะกรุณาสละเวลามานั่งพูดคุยกับพวกเรามาพูด อะไรเล็กๆน้อยๆในวันสบายๆพวกเราฟังนะคะ ซึ่ง จะขออนุญาตเรียนถามท่านอธิบดีเลยนะคะว่า วัตถุประสงค์ของการ จัดรายการในวันนี้นะคะวัตถุประสงค์จริงๆของท่านอธิบดีเนี่ยเพื่ออะไรคะ
ครับต้อง สวัสดีนะครับเพื่อนข้าราชการ ในส่วนกลางแล้วก็ส่วนภูมิภาครวมถึงพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ วันนี้ฝ่ายประชาสัมพันธ์ได้เข้ามานั่งพูดคุยกับผม เนื่องจากว่าผมให้นโยบายไปว่าอยากจะให้งานของกรมประมงเนี่ยได้มีการสื่อสารให้รู้กันทั่วถึงนะครับไม่ว่าจะอยู่ในส่วนกลางหรือว่าอยู่ในส่วนภูมิภาค เนื่องจากผมเห็นว่าในส่วนภูมิภาคเนี่ยโอกาสในการที่จะเข้ามารับรู้รับทราบถึงงานในบริหารส่วนกลางเนี่ยค่อนข้างน้อย จึงอาศัยช่องทางของสื่อที่เรามีอยู่ของกรมประมง
ค่ะ
ผมคิดว่ากรมประมงเรามีความพร้อมในเรื่องของการสื่อประชาสัมพันธ์อยู่
ค่ะ
ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าสื่อต่างๆเหล่านี้เนี่ยไม่ได้ถูกนำมาใช้เท่าที่ควร เพราะฉะนั้นรายการในวันนี้ที่ได้เชิญฝ่ายประชาสัมพันธ์มาร่วมพูดคุยกันก็ต้องการที่จะขยายนะฮะให้ เพื่อนข้าราชการทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคเนี่ยได้ทราบว่างานของกรมประมงในขณะนี้เนี่ยนะฮะเราได้ดำเนินการอะไรไปบ้างแล้ว
ค่ะ
นะฮะแล้วก็มีปัญหาอุปสรรคหรือว่ามีความคืบหน้าอย่างไรเพื่อที่จะได้ช่วยกันคิดนะฮะช่วยกันพัฒนาแล้วก็ส่วนที่เป็นปัญหาเราจะได้ร่วมกันแก้ไขนะฮะในระยะต้นอาจจะเป็นการสื่อสารทางเดียวที่ผมอาจจะได้สื่อสารไปถึงเพื่อนข้าราชการทุกท่านนะครับในกรมประมงนะครับแต่ว่าในโอกาสต่อไปเนี่ยก็คงจะเป็นการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไปโดยการเป็นการสื่อสารสองทาง
ค่ะ
อาจจะมีการพูดคุยกันทาง video conference หรือว่าอาจจะมีการสื่อสารกันสดๆนะครับเพราะนั้นเราได้ทดลองระบบดูว่าในวันนี้เนี่ยการสื่อสารของเราเนี่ยจะสามารถเข้าไปถึง ผู้ฟังนะฮะผู้ชม แล้วก็เพื่อนข้าราชการทั้งหลายที่อยู่ในส่วนภูมิภาคแล้วก็ในส่วนอื่นๆนะฮะได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ต่อจากนี้ก็จะเรียนถามท่านอธิบดีนิดนึงนะคะว่าตั้งแต่ท่านอธิบดีกรมประมงมาเป็นอธิบดีตั้งแต่เดือนตุลานะคะน้องนุ่น วันนี้ก็อยากจะเรียนถามท่านอธิบดีนิดนึงค่ะที่จะฝากไปยังพี่น้องประมงทุกคนให้ทราบนิดนึง
ครับ คือก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนข้าราชการทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนตุลาซึ่งเราประสบกับปัญหาอุทกภัยนะครับ พี่น้องที่อยู่ในส่วนภูมิภาคเนี่ยอาจจะยัง ทราบนะครับทราบว่าเนี่ยทางกรมประมงก็ได้รับผลกระทบนะฮะจาก วิกฤตน้ำท่วมเช่นกันนะครับพวกเราที่อยู่กันที่นี่ทุกคนนะครับก็มาทำงานกันทุกวันนะครับแม้ว่าน้ำจะท่วมนะฮะถึงระดับเอวนะครับเข้ามาทำงาน ไม่สะดวกนะฮะแต่แล้วก็บริหารจัดการโดยความร่วมมือของทุกฝ่ายนะฮะเพื่อที่จะนำข้าราชการเนี่ยเข้ามาทำงานกันไม่ให้งานขาดตอนนะฮะ พี่น้องเพื่อนข้าราชการของเราในส่วนที่อยู่ในภูมิภาคก็ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับนำเอา อุปกรณ์นะฮะเครื่องไม้เครื่องมือที่เรามีอยู่นะทุกประเภทที่สามารถที่จะช่วย ชาวบ้านที่ประสบภัยได้ก็ได้ร่วมมือกันนะครับที่จะไปช่วยนะฮะรวมทั้ง การรับบริจาคสิ่งของที่นำไปช่วยประชาชนที่ไม่สามารถจะเข้าถึงแหล่งอาหารได้ผมถือว่าสิ่งต่างๆที่อยู่ในภาวะวิกฤตตรงนี้เนี่ยทำให้เราร่วมมือร่วมใจกันทำงานเนี่ยเป็นการผนึกกำลังกันที่น่าชื่นชมนะครับต้องฝากความชื่นชมให้กับทุกคนที่มีส่วนในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแล้วก็ช่วยเหลือพวกเรากันเองในกรมประมงนะครับอันนี้ก็คิดว่าอยากจะให้ความสมัครสมานสามัคคีนะครับในครั้งนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับเพื่อที่จะเชื่อมความสัมพันธ์ให้กับเพื่อนข้าราชการทุกท่านนะครับและในโอกาสอื่นๆเนี่ยเราคงจะได้รวมพลังกันในการที่จะขับเคลื่อนนะครับพัฒนางานของกรมประมงในส่วนอื่นๆต่อไปด้วยนะครับ ในส่วนของ หลังจากที่เราเจอกับปัญหาน้ำท่วมแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่อยากจะฝากไปถึงเพื่อนข้าราชการนะครับในส่วนภูมิภาคก็คือว่าเราจะต้องเร่งนะครับบรรเทาทุกข์แล้วก็ฟื้นฟูนะครับความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกร ผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะฮะที่ได้ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมประมงนะฮะ โดยเร็วที่สุดนะฮะในขณะนี้เองเนี่ยมีผู้ประสบภัยด้านเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำประมาณ 130,000 รายนะครับรวมพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 200,000 กว่าไร่นะฮะเพราะฉะนั้นในส่วนที่เป็นพี่น้องเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมประมงเนี่ยก็อยากจะให้ทางจังหวัดนะฮะในเร่งการสำรวจนะครับความเสียหายโดยเร็วขณะนี้เนี่ย เราได้ของงวดไปยังสำนักงบประมาณเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าที่ของเราก็คือในการที่จะตรวจสอบความถูกต้องแล้วก็จ่ายนะฮะเงินให้กับทางพี่น้องเกษตรกรโดยเร็วนะครับเพราะว่าเราถือว่า ความช่วยเหลือถึงมือเกษตรกรได้เร็วเท่าไหร่เนี่ยก็เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรได้เร็วเท่านั้น ก็จะเป็นการตั้งเนื้อตั้งตัวนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็อยากจะฝากนะครับให้กับ ทางประมงจังหวัดนะครับแล้วก็ส่วนราชการในภูมิภาคได้ร่วมมือกันเร่งสำรวจนะครับนั่นเป็นประเด็นที่1นะครับประเด็นที่2ก็คือว่าภารกิจปกติของเราในส่วนหนึ่งก็คือในการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ แล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับจังหวัดอาจจะมีแผนในเรื่องของการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในการที่จะฟื้นฟูธรรมชาติกลับคืนมานะฮะในพื้นที่ใดที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย แล้วก็ได้รับผลกระทบจาก การ ที่สัตว์น้ำต่างๆเนี่ยมีความลดน้อยถอยลงไปเนี่ยก็คงจะต้องเร่งฟื้นฟูนะครับถ้าท่านมีแผนในการที่จะปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำนะครับก็ให้รีบประสานกันบูรณาการกัน งานภายในจังหวัดนะฮะให้กับทางศูนย์หรือว่าทางสถานีที่ผลิตพันธุ์สัตว์น้ำแล้วก็นำพันธุ์สัตว์น้ำต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมาปล่อยนะฮะคืนสู่ธรรมชาติในโอกาสอันควรอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มพูนอาหารให้กับทางพี่น้องเกษตรกร และก็พวกชาวประมงทั้งหลายที่อาศัยในเรื่องของการทำมาหากินในการทำการประมงเพื่อการยังชีพต่างๆ เหล่านี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นประเด็นนี้เนี่ยก็ให้คำนึงถึงเวลาและจังหวะที่เหมาะสมในการที่จะฟื้นฟูและก็ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำลงไปนะครับ ในส่วนภูมิภาคอื่นๆเนี่ย งบประมาณในขณะนี้เนี่ยได้ผ่านสภาเรียบร้อยไปแล้วนะครับขณะนี้กองแผนเนี่ยก็ได้จัดสรรงบประมาณนะฮะผ่านไปยังกองสำนักแล้วก็หน่วยงานต่างๆนะฮะเรียบร้อยแล้ว ก็อยากให้ท่านเนี่ยได้เร่งนะครับ ดำเนินการตามแผนนะครับเราเหลือเวลาในการที่จะใช้จ่ายงบประมาณอีกประมาณ8 เดือนเท่านั้นเองนะฮะเพราะฉะนั้นแผนงานต่างๆที่ท่านต้องดำเนินการเนี่ยเร่งให้ดำเนินการให้เป็นไปตามแผนนะครับโดยคำนึงถึงความถูกต้องเหมาะสมในการใช้จ่ายงบประมาณ แล้วก็ผลประโยชน์ที่จะตกถึงพี่น้องเกษตรกรให้มากที่สุดนะครับ ในส่วนอื่นๆนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องของงานที่เป็นงานบูรณาการกันนะฮะในระหว่างจังหวัดนะครับขณะนี้เองเนี่ยโครงการบูรณาการน้ำภายในจังหวัดเนี่ยนะฮะก็เป็นโครงการสำคัญของกระทรวงเกษตรครับ เข้าใจว่าในทุกจังหวัดจะมีแหล่งน้ำหนึ่งแห่งที่จะเป็นงานบูรณาการกันในระดับกระทรวงนะครับท่านจำเป็นจะต้องมีการ คัดเลือกพื้นที่นะครับโดยคณะกรรมการของจังหวัด เสร็จแล้วเนี่ยต้องมีการนำกิจกรรมด้านการประมงเนี่ยเข้าไปบูรณาการกันในระดับกระทรวงด้วย ก็ขอให้ท่านกำหนดแผนกำหนดกิจกรรมที่มีความเหมาะสมกับพื้นที่นะครับเพื่อที่จะทำให้ภาพรวมของแผนบูรณาการและงานบูรณาการเนี่ยออกมาสำเร็จและก็เป็นประโยชน์ที่แท้จริงกับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ขณะนี้เองเนี่ยในเรื่องของภูมิภาคนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ เกษตรอาสาหรือว่าประมงอาสาที่เรามีอยู่เนี่ยจะเป็นเครื่องมือที่สำคัญของกรมประมงในการที่จะร่วมมือกับทางข้าราชการเจ้าหน้าที่ของประมงในการที่จะไปขับเคลื่อนงานต่างๆซึ่งอาจจะเรามีกำลังไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นเนี่ยช่องทางในการใช้เกษตรอาสาหรือประมงอาสาในการช่วยเราในการทำงานเนี่ยจะเป็นประโยชน์นะครับก็ให้ท่านสำรวจดูว่าประมงอาสาในจังหวัดท่านเนี่ยได้รับการพัฒนาได้รับการเสริม สมรรถนะในเรื่องของการขีดความสามารถอย่างไรบ้างแล้วก็พยายามมีกิจกรรมที่จะ ให้พี่น้องนะฮะประมงอาสาของเราเนี่ยได้ร่วมมือกันทำงานนะฮะช่วยเรานะครับในเรื่องของที่จะเป็นประโยชน์กับส่วนรวมนะครับ ภารกิจอีกอันหนึ่งที่สำคัญที่เป็นฐานข้อมูลที่สำคัญในจังหวัดก็คือในเรื่องของการเก็บข้อมูลนะครับในเรื่องสถิติต่างๆนะฮะในส่วนนี้เนี่ยกรมประมงมีความจำเป็นต้องใช้ข้อมูลในภูมิภาคนะครับเพื่อจะเป็นตัวในการที่จะกำหนดนโยบายนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ ทางส่วนจังหวัดเนี่ยนะฮะที่มีหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องของการ เก็บข้อมูลต่างๆเนี่ยได้เร่งออกไปดำเนินการเก็บข้อมูลนะครับแล้วก็ขอให้การสุ่มตัวอย่างการเข้าไปถึงพื้นที่ในการเก็บข้อมูลเนี่ยเป็นไป ตามหลักของสถิตินะครับ ผมเข้าใจว่าหน่วยสถิติของเราเนี่ยคงได้ลงไปในพื้นที่ให้ความรู้ให้ข้อแนะนำต่างๆในการที่จะเก็บข้อมูลให้ถูกต้องนะฮะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยข้อมูลถ้ามีความเป็นปัจจุบันนะฮะมีความถูกต้องการกำหนดแผนงานต่างๆเนี่ยก็จะทำให้กรมประมงเราสามารถจะขับเคลื่อนงานต่างๆเนี่ยได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นก็อยากจะฝากเรื่องนี้ไปกับทางจังหวัดนะครับเพื่อที่จะสามารถนำข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยมาใช้ได้ทันทีนะครับก็เป็นประเด็นสำคัญ